สี่ห้าสามครับขบวนหนึ่งหกเจ็ด กรุงเทพกันตังครับมาถึงบางซื่อครับ เพิ่งทำหนึ่งสามเก้ามาเมื่อเช้านี่เองครับไอ้หนึ่งสี่ศูนย์ครับขออภัยเมื่อเช้าเองครับ ยาวสิบ คันนะครับสิบคัน คันที่สิบสิบ อ่า สิบเอ็ด สิบสอง
โปรดทราบ ที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่สองในขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วในเส้นทางสายใต้ขบวนที่หนึ่งหกเจ็ดขบวนที่หนึ่งหกเจ็ดเดินทางรับส่งผู้โดยสารสถานีต้นทางกรุงเทพปลายทางสถานีกันตัง มีตั๋วโดยสารกับขบวนรถเท่านี้แล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับ